นะ เหมือน เหมือนกับ เหมือนกับเพลงเพลงหนึ่งที่มันทำให้ ผมยึดมั่นในการทำความดีมาตลอด ผมเนี่ยเนื้อเพลงเมื่อกี้ที่มันบอกว่าผมเคยเป็นคนคนนั้นมาก่อนเคยเป็นคนที่ท้อเคยเป็นคนที่หมดหวังเคยเป็นคนที่ถอดใจแล้ว แต่ตั้งแต่ผมไปบวชมาเนี่ย ความสุขมันอยู่ง่ายๆอยู่ที่ตัวเราเองมันค้นได้ในใจเราเอง และความดีตรงนี้เนี่ย ทำมันไปเถอะ แล้วสักวันเนี่ย มันจะมาถึงเอง คนบางคนชีวิตช่างยากช่างเย็นเหลือเกิน เดินกันไปไม่เคยจะได้ ดี แต่ตัวเราเองยังหวัง ด้วยพลังที่มี จึงทนทำดีไม่เคยจะท้อใจ อย่างน้อยสิ่งที่เรานั้นทำลงไป ไม่คิดอะไร ก็แค่ภูมิใจที่เป็น คนดี อย่างน้อย บอกตัวเองหนทางยังมี แม้ว่าวันนี้ มันจะโหดร้าย ก็ยังคงทำดีไม่เคยหวั่น รู้ว่าสักวัน ต้องได้ดี คนบางคนบางครั้งต้องทุกข์ต้องทนต้องมี แต่คนดีๆไม่มีวันแพ้ ใคร การเวลาเท่านั้นที่ช่วยให้เราเข้าใจ ลงเอยยังไงก็คงจะรู้ เองอย่างน้อยสิ่งที่เรานั้นทำลงไป ไม่คิดอะไร ก็แค่ภูมิใจที่เป็น คนดี อย่างน้อย บอกตัวเองหนทางยังมี แม้ว่าวัน นี้ มันช่างโหดร้าย ก็ยังคงทำดีไม่เคยหวั่น รู้ว่าสักวัน ต้องได้ดี ไม่คิดอะไร ก็แค่ภูมิใจที่เป็น คนดี อย่างน้อยบอกตัวเองหนทางยังมี แม้ว่าวันนี้ มันช่างโหดร้าย ก็ยังคงทำดีไม่เคยหวั่น รู้ว่าสักวัน ต้องได้ดี ต้องได้ดี ขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน เพลงเมื่อกี้เป็นเพลงสุดท้ายแล้วแหละ เหรอรู้สึกเร็วไหม เออแป๊บเดียวเองนะเหมือนเพิ่งร้องเพลงแรกเสร็จไปเองอ่ะ เออพี่จะตื้อทำไมนักหนาเนี่ย ไป เดอะกอริลล่าไปตั้งวงเนี่ยเออ แต่ต้องไปแล้วล่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณที่ ร่วมกันทำความดีร่วมกันสร้างดีไวรัสด้วยกันมาตลอด ขอให้ไวรัสจวนขอให้ดีไวรัสของทุกคนที่มีอยู่เนี่ยผุดขึ้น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 ผุดจากเท้า ขึ้นมาทั่วตัวอย่างนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมีโครงการอะไรมีกิจกรรมอะไรดีๆเราก็จะอัปเดตให้ฟังกันแล้วเราก็จะไปด้วยกันไปไหม โอ้เสียงเบา ไปไหม โอ้เสียงเบาอยู่อะไปไหม เน่โอเค งั้นวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนที่รักผมนะครับ ฮะอังกอร์ เอาอีกเหรอ เอาอีกจริงเหรอ โอ้ยคนรักขออะ